เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูจบรายการ The Star Idol เมื่อคืนนี้ น้องบูมร้องเพลงสองใจกับพี่ดาเอ็นโดรฟิน เพราะมากๆเลยนะคะ ฟินมากและน้องก็หล่อมากๆเลยค่ะ พอจบรายการแล้วนะคะ น้องก็มาอัพใน Twitter ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เชียร์ผมนะครับ แล้วก็โหวตให้ผมนะครับ ก็ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะมีความผิดพลาดบ้าง แต่ก็ทุกคนก็พาผมมาถึงจุดจุดนี้นะครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยครับในอาทิตย์ต่อไปครับ เบอร์เจ็ดครับ ขอบคุณครับ
น้องบูมยังได้ลงภาพตัวเองสีขาวดำใน ไอ จี boom underscore s h h ตามไปดูกันค่ะ แล้วมาฟังเพลงที่น้องบูมร้องนะคะ เคียงกันของกันนภัทรค่ะ
สุดขอบฟ้าหรือใต้ธาราหมื่นภูผาร้อยพันดาราดับลงมืดมนเพียงใด เราสองต้องมาเจอกัน คงเป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉัน อยู่เคียงกันจะภพชาติใดไม่มีวันไกลกายผูกใจพัน หัวใจเคียงกัน ไม่ว่าด้วยเหตุอันใด ไม่ว่าจะมีภัยอันตรายอันใดย่ำกรายเธอทุรนทุรายกระวนกระวายจนมองหากันไม่เจอ ขอเพียงเธอเชื่อใจฉัน เมื่อนั้นเธอจะได้รู้ว่ามีฉันใกล้ใกล้เธอตลอดเวลาไม่เสื่อมคลายจะกี่ภพกี่บั้นปลายตราบที่เมฆาไม่จางหายจวบจนฟ้าดินสลายฉันรักเธอ ฉันรักเธอ แม้คุณจะดุเหมือนกับพิทบูแต่ดันน่ารักเหมือนกับชิสุ ถ้าเป็นหนังสือคุณต้องพลิกดู ตอนจบสองเราใช้ชีวิตคู่ หากคุณไม่เชื่อคุณต้องพิสูจน์ดูการกระทำผมแล้วติ๊กถูก วันละติดจูดลองติดจูดจนกว่าสองเราจะได้เคียงอยู่ ดูเหมือนว่าโลกกลมจะว่าบังเอิญก็เกินไป คุ้มค่าการเดินไกล ก็เพราะมันทำให้ฉันเพลิดเพลินใจ อุปสรรคและขวากน้ำที่เข้ามา มันยังไม่เกินใจ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ
เหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะคะ รักน้องบูมเชียร์น้องบูมก็หมายเลขเจ็ดค่ะ